ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ขอต้อนรับอย่างเป็นทางการเนาะ ขอต้อนรับสู่คอร์ส online training เป็นเนื้อหากับ Basic IoT แล้วก็ NETPIE 2020 นะครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามาดู EP นี้เลยเนาะ ผมแนะนำให้เข้าไปดูที่ EP 0 ก่อน เพราะว่าทุกคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ย เอกสารที่ใช้อบรมอยู่ที่ไหน ไฟล์ซอฟต์แวร์ที่ใช้อบรมไปเอายังไงอันนี้ EP 0 จะมีบอกทุกอย่างนะครับ ก็ทุกแนะนำถ้าใครยังไม่ดู EP 0 เนาะก็เดี๋ยวผมจะโชว์ลิงก์ และว่ามี EP 0 อยู่เนาะก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราเริ่ม EP 1 กันเลยนะครับ ก็เบื้องต้นเนาะ เบื้องต้นผมขอแนะนำตัวเองก่อนเนาะก็ผมชื่อปีวัฒน์จอมสถานเนาะเรียกว่าจารย์เต้หรือว่าน้องเต้ก็ได้นะครับ ก็อยู่ lab Cyber Physical System เนาะระบบไซเบอร์กายภาพ สังกัด NECTEC นะครับ ก็ถ้ามีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรก็สามารถอีเมลมาถามที่อีเมลผม ได้เลยนะครับ หรือจะโทรมาที่เบอร์โต๊ะผมก็ได้เนาะแต่ว่า ก็โทรมาได้ตลอดเนาะมีอะไรก็เดี๋ยวผมจะแนะนำ community ของพวกเราเนาะว่าในกลุ่มใน NETPIE แล้วเนี่ยเราปกติเราสื่อสารกันที่ไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ อันนี้สำหรับตัวผม ก็สำหรับการอบรมของเราที่เป็นคอร์สออนไลน์เนาะก็มี 6 โมดูลหลักๆแต่ว่าแต่ละโมดูลอาจจะซอยย่อยเป็น part เป็น part ก็อยากให้ทุกคนติดตามกันนะครับ มาเรามาเข้าเนื้อหาอย่างเต็มตัวแล้วก็เป็นโมดูล 1 พื้นฐาน IoT กับ NETPIE ก็ขอเล่าย้อนก่อนนะครับว่า IoT นี่จริงๆนี่มันมีมานานแล้วครับ มันมีมาตั้งแต่ปี 1 คศ 1999 ละ ซึ่ง IoT เนี่ยมันเป็นแนวคิดที่มาจากคุณเควินแอชตัน คนนี้นี่เก่งมาก เขาเป็นนักธุรกิจเนาะเขามีไอเดียเนี่ยมาตั้งแต่ปี 1999 ละเขาเสนอไปเลยว่าการนำเอาของต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือว่าแบบเครื่องจักรให้มาเชื่อมต่อเข้าอินเทอร์เน็ต เพื่อรายงานสถานะอะไรต่างๆเนี่ยก็คือคอนเซปต์ของ IoT เลย แต่ว่าสมัยนั้นเนี่ยมันติดอย่างเดียวคืออินเทอร์เน็ตมันยังแบบไม่ได้ใช้งานมีประสิทธิภาพเหมือนทุกวันนี้นะครับ ดังนั้น แนวคิดเนี่ยก็เลยค่อนข้างที่แบบมีข้อถกเถียงกันนิดนึง แต่ว่าก็มีคนที่แบบเอาแนวคิดเนี่ยไปใช้งานต่อเขาเรียกว่าไปประยุกต์ใช้งานต่อ ซึ่งจริงๆอ่ะสมัยนั้นอ่ะมันยังไม่มีอินเทอร์เน็ต แต่ว่าเขาก็ใช้รูปแบบการสื่อสารแบบ local แบบ LAN อะไรอย่างนี้ ก็ สมัยนั้นก็จะมีแบบคำศัพท์ที่มัน คอนเซ็ปต์มันเหมือน IoT เลย แต่ว่ามันเป็นคำศัพท์อื่น อย่างเช่นคำว่า machine to machine M to M เนี่ยก็คือให้ machine 2 ตัวคุยกัน ubiquitous computing embedded computing smart service industrial internet อันนี้พวกนี้คอนเซ็ปต์เหมือนกับ IoT เลยครับ แต่ว่าเป็นเขาเรียกเป็นในรูปแบบของแต่ละตัวเนาะ โอเค ทีนี้เรามาเข้าใจพื้นฐานคำว่า IoT จริงๆก่อนว่า IoT จริงๆอ่ะมันคืออะไรเนาะ แปลตามตัวเลย I คือ Internet O คือ off T คือ Thing เนาะแปลเป็นภาษาไทยอินเทอร์เน็ตของทุกสิ่ง ถ้าเอามารวมกันก็คือIoT ก็คืออินเทอร์เน็ตในทุกสิ่ง ความหมายคือเอาอินเทอร์เน็ตเนี่ยไปอยู่ในทุกสิ่งเลยนะครับ ก็ แปลความหมายใหญ่เนาะก็คือการที่เอาสิ่งต่างๆไปเชื่อมโยงเข้าสู่โลกอินเทอร์เน็ตทำให้มนุษย์เราเนี่ยสามารถควบคุมหรือว่าสั่งการอุปกรณ์ต่างๆ ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้ เช่น พวกการสั่งเปิดปิดอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรพวกนี้เนาะแล้วก็สามารถดูค่าต่างๆของอุปกรณ์ไฟฟ้าได้นะครับ ดูสถานะมันได้อะไรประมาณนี้เนาะก็ ข้อดีของ IoT เนาะก็คืออย่างแรกเลยเพิ่มความสะดวกสบายในการทำงานอย่างมากเลยเนาะ จากที่เมื่อก่อน เราเดินออกมา ไม่รู้ละว่าหม้อหุงข้าวที่บ้านปิดหรือยังเนี่ย ต้องเดินขึ้นกลับไปอีกที ทุกวันนี้ดูผ่านมือถือได้ละไม่ต้องเสียเวลาเดินกลับขึ้นไปนะครับ อย่างที่2คือ ต่อเนื่องมาจากเพิ่มความสะดวกสบายคือเพิ่มความรวดเร็วแล้วก็ประสิทธิภาพในการทำงาน ลดต้นทุนในด้านต่างๆเนาะถ้าในโรงงานนี้เห็นภาพได้ชัดเลยเมื่อก่อน จากที่ต้องจ้างคนมาเก็บจดบันทึก เก็บค่าเซ็นเซอร์อะไรพวกนี้เดี๋ยวนี้ไม่ต้องละเอาเซ็นเซอร์ไปแล้วยิงขึ้นคลาวด์อย่างเดียว ไม่ต้องจ้างคนมาเพิ่มนะครับ ข้อเสียของ IoT ทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียนะครับ ก็ข้อเสียคืออย่างแรกเลยคือต้องอาศัยระบบอินเทอร์เน็ตตลอดเวลานะครับ2คือระบบความปลอดภัยเนาะเรื่อง security เนาะเมื่อทุกอย่างเราเข้าสู่อินเทอร์เน็ตก็ต้องมีระบบความปลอดภัยละอย่างที่ 3 คือความผิดพลาดจากการประมวลผลของอุปกรณ์อันนี้สำคัญเลยเนาะแต่จริงๆเรื่องของข้อเสียของ IoT อ่ะมันสามารถแก้ไขได้ ซึ่งหลายๆ หลาย ๆ แพลตฟอร์มเนาะก็เขาเรียกว่ามีการป้องกันมาพอสมควรละแต่ว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่าการใช้ IoT มันก็มีความเสี่ยงเหมือนกัน แต่ว่าเราต้องเข้าใจการใช้งานให้ถูกต้องนะครับ เนาะ ทีนี้ทุกคนอาจจะเข้าใจความหมายของ IoT แล้วแต่อาจจะยังนึกไม่ออกว่าเฮ้ยแล้ว IoT จริงๆมันคืออะไรมันแล้วเอาอุปกรณ์ที่มันเป็น IoT หรืออุปกรณ์ที่มันเป็น IoT อ่ะมันคือยังไง ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลย ให้ทุกคนคิดถึงอุปกรณ์ที่บ้าน ผมยกตัวอย่างคือมีหม้อหุงข้าวอยู่อันหนึ่งนะครับหม้อหุงข้าวเราต้องการทำอะไรมันบ้างเนาะอย่างแรกเลยคือเราอยากรู้อะไร ถ้าเอาง่ายๆเลย เราอยากควบคุมการทำงานของมันถูกไหมครับ เราอยากแบบสั่งเปิดสั่งหุงข้าวแบบสมมติว่าเรามีข้าวอยู่ในหม้อเนาะแล้วทีเนี้ย เราอุ่นอะไรเสร็จหมดแล้วแต่ว่าทีนี้เรามาทำงาน แล้วทีเนี้ยกลับบ้านไประหว่างรอรถติด กลับไปอยากให้ข้าวมันอุ่นแบบ กลับไปแล้วตักกินได้เลยนึกออกป่ะครับ เราก็สามารถสั่งเปิดสั่งอุ่นข้าวจากมือถือรอระหว่างรถติดได้ อันนี้คืออย่างแรกที่เราอยากทำกับหม้อหุงข้าวเลยคือสามารถควบคุมการทำงานของมันได้นะครับ สามารถ on off มันได้ อย่างที่2ถ้าแบบคนที่ซีเรียสนึงก็คืออยากรู้อุณหภูมิในหม้อหุงข้าวเนาะ อันนี้คือ basic เลยที่เราอยากทำกับหม้อหุงข้าวเนาะ ทีนี้ concept ของเราคือไง concept ก็คือเราจะส่งไอสถานะ การควบคุมอะไรต่างๆเนี่ยขึ้นไปบนคลาวด์นะครับ แล้ว แล้วเราจะสามารถดูอุณหภูมิ แล้วก็สามารถควบคุมผ่านมือถือได้เนาะโดยทุกอย่างจะต้องผ่านคลาวด์เนาะทีนี้ ถ้าทุกคนลองนึกมันจะมีอยู่ 3 ส่วนหลักๆ ตอนนี้มีหม้อหุงข้าว มีคลาวด์แล้วก็มีฝั่งของแอปพลิเคชันนะครับ ดังนั้น ผมจะสามารถสรุปองค์ประกอบของ IoT ได้มีอยู่ 3 ส่วนด้วยกันนะครับ อย่างแรกเลยคือ End Node อย่างที่ 2 คือ Connectivity แล้วก็อย่างที่ 3 คือ Cloud เนาะ สามส่วนนี้เป็นส่วนที่ ทำให้เกิดระบบ IoT ขึ้นมานะครับ ก็เรามาดูระบบแรกเลย อย่างแรก End Node End Node คืออะไร End Node ก็คือสิ่งของสิ่งที่ไอสิ่งที่เราต้องการทำให้มันเป็น IoT อ่ะยกตัวอย่างเช่นเมื่อกี้ก็คือหม้อหุงข้าวถูกไหมครับเนาะถ้าเอาแบบง่ายๆ ก็คือหลอดไฟมอเตอร์เซนเซอร์อะไรต่างๆเนาะอุปกรณ์ที่สิ่งของหรือว่าอุปกรณ์ที่จะถูกนำไปควบคุมเนาะ อันนี้คือพวก End Node เลย ซึ่งถ้าเรานึกถึงหม้อหุงข้าวเมื่อกี้ ถ้าหม้อหุงข้าวที่บ้านเรามันไม่สามารถทำได้อยู่แล้วถูกไหมครับ ดังนั้นถ้าเราอยากจะให้มันทำได้ แปลว่าตอนนี้หม้อหุงข้าวมันมีแค่หน้าที่กด on กด off ถ้าเราต้องการให้มือถือมันเข้าไปสั่งหม้อหุงข้าวได้ แปลว่ามันต้องมีแบบสมองสักตัวหนึ่งหรือว่าชิปสักตัวหนึ่งที่เข้าไปสั่งการมันได้ ซึ่งไอ้พวกนี้เราจะเรียกว่าพวกไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ หรือถ้าเหนือกว่าไมโครคอนโทรลเลอร์จะเป็นพวก single board ก็จะเป็นแบบพวก Raspberry Pi เลย single board ก็จะสามารถใช้งานได้มีประสิทธิภาพกว่าไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับไมโครคอนโทรลเลอร์ก็พวก Node MCU Arduino KidByte ที่เราใช้อบรมกันก็ได้นะครับ พวกนี้เราจะยกให้เป็น End Node หรือเนี่ยอันนี้เป็นพวกสิ่งของที่เอาไปเชื่อมต่อ End Node พวกเซนเซอร์ต่างๆ ถ้ายกตัวอย่างเมื่อกี้ก็เป็นหม้อหุงข้าวถูกไหมครับหม้อหุงข้าวแล้วก็มี KidByte ต่อด้วยให้ KidByte มันสามารถควบคุมหม้อหุงข้าวได้เนาะอย่างที่ 2 คือ connectivity เราต้องการควบคุมจากมือถือไปหม้อหุงข้าวได้ แปลว่าเฮ้ย อยู่ดีหม้อหุงข้าวมันจะ มือถือมันจะไปคุยกับหม้อหุงข้าวไม่ได้อยู่ละดังนั้นหม้อหุงข้าวมันจะต้องต่อ มันจะต้องมีระบบการเชื่อมต่อเข้าสู่อินเทอร์เน็ตให้ได้ถูกไหมครับ ดังนั้น connectivity สำคัญมาก ซึ่ง connectivity ในปัจจุบันนี้มีเยอะมาก มีให้เลือกใช้เยอะมากนะครับ connectivity ก็คือระบบที่เอาไว้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเนาะ เป็นระบบที่ทำให้อุปกรณ์เนี่ยสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ ในปัจจุบัน connectivity มีอะไรให้เลือกบ้าง อย่างแรกเลยคือที่ทุกคนรู้จักกันใช้กันอยู่ประจำคือ Wi-Fi นะครับ เป็นสิ่งที่ฮิตกันมาตลอดเนาะ Wi-Fi Bluetooth เนาะ มีเดี๋ยวนี้ถ้าใครอยู่สายงาน IoT หรือรู้จักก็จะได้ยินคำนี้มาละคือคำว่า NB-IoT นะครับ ก็คือเป็นพวกระบบ 3G 4G อะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าระบบ Edge อะไรอย่างนี้ ก็จะเป็นการสื่อสารผ่าน cellular นะครับ เป็นผ่านเครือข่ายโทรศัพท์เนาะ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่มาแรงมากๆเนาะคือผ่าน LoRaWAN หรือ Sigfox ก็จะเป็นพวก ระบบคลื่นวิทยุนะครับ อันนี้มาแรงกัน เขาเรียกว่าระบบ connectivity แต่ละตัวจะมีข้อดีข้อเสียต่างกันเนาะก็เดี๋ยวตรงนี้ให้ทุกคนเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ส่วนสุดท้ายคือส่วนของ Cloud หรือ Central Server เนาะก็จะเป็นส่วนของพื้นที่การจัดเก็บข้อมูล เอาไว้มาสร้างเป็นพวกเว็บเซิร์ฟเวอร์หรือแอปพลิเคชันเซิร์ฟเวอร์หลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยเมื่อกี้ตอนแรกที่ผมพูดมันมีอะไร มันมีหม้อหุงข้าว มีหม้อหุงข้าว มี Cloud แล้วก็มีแอปพลิเคชันถูกไหมครับหม้อหุงข้าวก็คือฝั่งของ End Node Cloud ตอนนี้ก็คือไอ้ก้อนนี้ Cloud เลย Connectivity ก็คือให้หม้อหุงข้าวมันเชื่อมต่อมาที่ Cloud ได้ และทีเนี้ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วไอ้ฝั่งของแอปที่เขียนบนมือถือให้มันสื่อสารไปได้ อันนี้จะเป็นส่วนของที่ 3 ด้วยกันเนาะ ก็จะเป็นส่วนของ Cloud ที่เรามาสร้างเว็บเซิร์ฟเวอร์หรือ Application Server นะครับ ซึ่งส่วนของ Cloud เนี่ยมันจะทำงานก็คือเป็นการจัดเก็บข้อมูลต่างๆ แล้วก็ให้บริการตามที่เราออกแบบนะครับ ก็หลายคนอาจจะสงสัยเนาะว่าเซิร์ฟเวอร์กับ Cloud เนี่ยมันต่างกันยังไงเซิร์ฟเวอร์จะเป็นพวกโปรแกรมที่เอาไว้ทำงานเครือข่าย แล้วก็มีลูกข่ายนี้ แต่ว่า Cloud เนี่ยจะเหนือไปกว่าเซิร์ฟเวอร์เนาะก็มีการประมวลผลที่สูงขึ้นนะครับอันนี้ โอเค ดังนั้น 3 ส่วนนี้ถ้าผมจะยกตัวอย่างในการอบรมวันนี้ว่า 3 ส่วนเนี้ยเราใช้อะไรบ้างเนาะตอนนี้ถ้าทุกคนใช้จะมี KidBright อยู่ละถูกไหมครับ ดังนั้น KidBright มันคือ End Node อย่างที่ผมบอก ทีนี้ KidBright มันเป็นชิปประเภท ESP32 ดังนั้น KidBright อ่ะมันสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ถูกไหมครับเนาะดังนั้น KidBright ควบทั้ง 2 อย่างเลยคือทั้ง End Node และ Connectivity ถูกไหมดังนั้นตอนนี้เราจะเหลือแค่ฝั่งของ Cloud ละถูกไหมครับลองนึกภาพตามนะครับ ตอนนี้เราจะมี KidBright อยู่อันหนึ่งซึ่งเดี๋ยวในการอบรมวันนี้เราจะใช้แค่ KidBright อย่างเดียวเลยนะครับ KidBright มันสามารถอ่านค่าของอุณหภูมิ ค่าของแสงแล้วก็สามารถควบคุม status LED ของมันได้ถูกไหมครับ ดังนั้นเราจะทำทุกอย่างหมดนี่เลย สิ่งที่เราต้องการตอนนี้คืออะไร สิ่งที่เราต้องการคือเอา KidBright เนี่ยส่งค่าต่างๆ ก็คือ temperature แสงแล้วก็ status LED ขึ้นไปบนคลาวด์ทีนี้ลองคิดภาพก่อนนะครับ การจะส่งขึ้นไปบนคลาวด์ได้ อย่างแรกเลยที่เราต้องทำคือให้ KidBright มาต่ออินเทอร์เน็ตก่อนก็คือต่อ Wi-Fi ถูกไหมครับ ทีนี้พอมันต่อ Wi-Fi เสร็จปุ๊บ การที่จะส่งขึ้นไปบนคลาวด์ได้เนี่ย การจะส่งขึ้นไปบนคลาวด์ได้ เราก็ต้องรู้อีกว่าเฮ้ยไอ้วิธีการส่งขึ้นไปเนี่ยมันส่งขึ้นไปยังไง แปลว่าคลาวด์แต่ละตัวก็จะต้องมีเส้นทางในการส่งหรือรูปแบบในการส่งไปหาเขานึกออกไหมครับเหมือนยกตัวอย่างง่ายๆก็เหมือนเป็นถนนเลย เหมือนเราจะเข้ากรุงเทพเราก็ต้องมีถนนในการขับเข้าไปกรุงเทพนะครับ จะไปถนนไหนเส้นไหนเนาะก็เหมือนกันเลยถ้าเปรียบเทียบ พอเราส่งข้อมูล temperature แสงแล้วก็ สถานะเสร็จปุ๊บสิ่งที่เราส่งขึ้นไปเราไม่ได้ส่งทิ้งไปไว้เฉยแน่นอนเราต้องเก็บมันเก็บในรูปแบบของเวลาหรือรูปแบบของสถานะต่างๆส่งไปเมื่อตอน9โมงส่งไปเมื่อตอน9โมงมีอุณหภูมิ25องศาส่งไปตอน10โมงอุณหภูมิ23องศาเนี่ยมันส่งไปปุ๊บจะต้องมีการเก็บข้อมูลได้ตลอดถูกไหมครับและ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยคือจะต้องมีหน้าแสดงผลที่แบบ สามารถดูได้ง่ายว่า ไอ้ที่เราส่งไปอ่ะมันมีรูปแบบเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งไอ้ส่วนของ Cloud เนี่ยปกติคือถ้าเราทำระบบ IoT เองเราก็ต้องมาทำตรงนี้เองหมดเลยทั้งออกแบบรูปแบบการส่งข้อมูลเนี่ย เราจะต้องมาเริ่มแต่รูปแบบการส่งข้อมูลเนี่ยเส้นทางในการส่ง Data Storage ว่ามัน เราจะต้องมาเลือกเองว่า Database ที่ข้อมูลจัดเก็บเนี่ยเหมาะกับข้อมูลประเภทไหน มานั่งทำแดชบอร์ดอีกโอเหนื่อยมากเลยเนาะซึ่งสิ่งที่เราจะอบรมวันนี้ถ้าทุกคนใช้ NETPIE ทุกคนจะตัดปัญหาทั้งหมดนั้นทิ้งเลยเพราะ NETPIE มีทุกอย่างให้ในนั้นหมดแล้วขอแค่ทุกคนอ่ะเข้าใจวิธีการส่งข้อมูลไปที่ NETPIE แล้วก็ NETPIE สามารถใช้ฟรีได้นะครับดังนั้นไม่ต้องกังวลเลยว่าเราจะติดปัญหาอะไรเนาะ